ไม่ใช่ชายนะเธออันนั้นไม่ใช่ชายนะอันนั้นชายชายอะไรเงี้ยอีกชายแบบเนื้อเธอ เอาจริงถ้าวีนาประกวด ไม่ใช่กับบอสนะอาจจะไม่ได้ก็ได้จริงๆคือวีนาเป็นคนที่ประจบคนไม่เก่ง ประจบแม่แม่ก็ไม่เก่งแต่เป็นคนตรงตั้งแต่ทำงานกับวีนาตั้งแต่วีนาได้มงใหญ่ถึงวันนี้วีนาตอบไลน์คุยตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ยังตอบอยู่เลยแม่เมื่อวานยุ่งมากเลยไม่ได้ทุกแม่ยังตอบเป็นคนสม่ำเสมอเป็นเด็กดีเด็กเรียนเด็กเรียน วีนาแบบเด็กเรียนเด็กเนิร์ดอะไรเงี้ย เพราะอะไรผู้ชายถึงมาทำเธอว่าเพราะอะไรล่ะ ผู้ชายกับผู้หญิงมันเพราะอะไรเพราะฉะนั้น คือเป็นคนแฟร์จริงเธอต้องเห็นบอสตอนวินเจ้าหน้าที่แฟร์มาก ฉันรู้สึกว่าโอ้สิทธิพิเศษมากที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ แต่จะบอกบอสจูงมือฉันไปไว้บอสจูงมือฉันไปด้วยเอสมันนี่จีไม่ต้องมาเจอย่าเพิ่งมาเอสมาก่อนเลยแก พอถ้ามาหลายคนจะไม่ได้ใช่ไหมอะไรแก เธอเชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องมีอะไรมันจะกองใหญ่เขาคงไม่ยอมเราหรอก เขาคงหาทางแก้อยู่อะเธอ เขาเป็นสไตล์ผู้ชายเสียเสือเธอเขาล่อนจดหมายสักขนาดนั้นว่าสิ่งที่เราทำละเมิดลิขสิทธิ์เขาละเมิดอะไรเธอละเมิดอะไรจ๊ะแค่โหวตให้คนให้โหวตก็ไม่เสียตังค์ด้วยมันจะเมิดอะไร ฉันว่า21วันนี้เราจะมีประมาณ40ดราม่า วันละ2ดราม่าเกิดขึ้นจากลาอูหนึ่งบาบ้าบอสทุบกลับนะบอสทุบกลับอีกหนึ่งดราม่ารวมเป็น20วันก็เป็น40ดราม่านะเธอเตรียมรับต่อไปไม่ต้องนอนนะเดี๋ยวนี้เราจะมาว่าถึงตีหนึ่งอย่าเพิ่งนอนนะใครออกไปขอให้เป็นโสดใครออกไปขอให้แฟนทิ้งเอาจริงใครที่ออกมาจากไลฟ์ฉันขอให้แฟนทิ้งแฟนไม่หลังแฟนไม่หอมแก้มก่อนนอนแฟนตื่นมาไม่จูบน้ำผากโอเคไหม แม่แอนเงียบเขาต้องเงียบประวัติเธอ เขาจะพูดอะไรได้เยอะว่ามันก็มีเรื่องเธอก็เห็นอยู่ นะ มีซี่โพสแล้ว คิดว่าเขาต้องมาสิเขาต้องมาเขาไม่กลัวหรอกเธอ เขามาเขาก็จะตีหน้าแต่ไม่รู้เรื่องไหนเขาไม่กลัวหรอก มีข่าวว่าไม่ให้จัดทานข้าวกับบอลนี่เขาเห็นกัน คือจะบอกว่าเขาไม่กลัวหรอกเธอเขาเป็นมาเฟียขนาดนั้นเขาก็รวยระดับประเทศเลย มาเป็นละคร เธอถ้าสมมติเขาประกาศบอกว่ายุติการประกวดนางงามจักรวาลเป็นไง เราเป็นไงเธอ ถ้ามันมีการประกาศจริงเราจะรู้สึกไง แต่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาต้องถูกปรับมันต้องมีสัญญา นางงามประเทศอื่นด่าสิตูเสียค่าเครื่องบินมาแล้วตูบินมาแล้ว ไม่ให้ตูประกวด เอาจริงถ้ามีการยกเลิกการประกวดคือ ยูนิเวิร์สล่มสลาย ล่มสลายจริงเธอเอาจริงล่มสลายสุดบอสตั้งเวทีใหม่เลยจ้าชื่อเวที Universe Galaxy Miss Galaxy Universe นะ ไม่จำกัดอายุเหมือนกันบอสตั้งเวทีแข่งไปเลยใช้ชื่อใกล้ๆไปเลย Universe World อะไรก็ว่ากันไปเนาะทำได้อยู่แล้วเธอเอาจริง เนาะ ผมได้อยู่แล้วว่ะงั้นจะบอกว่า พรุ่งนี้ลุ้นตอนนี้ไม่ลุ้นชุดวีนาแล้วชุดวีนาเห็นหมดแล้ว นะพี่เกิดแบบนี้เพราะมันรู้ว่า20นี้ใครคือเจ้าของคนใหม่ ฉันว่าเจ้าของคนใหม่ไม่ใช่เขาอะ เพราะว่าถ้าเป็นเขาเขาจะไม่ต้องเขาจะไม่วีน ฉันเดาว่าถ้าเป็นเขาเขาจะไม่วีนเพราะเขาถือว่าเขาถือมีอำนาจสูงสุดแต่เขาพยายามคนที่พยายามใช้อำนาจคือคนที่ไม่มีอำนาจ จริงแต่คนที่มีอำนาจ เหมือนบอสอะบอสรู้มาตลอดใช่ไหมว่า ตัวเองอะได้ MU แต่บอสไม่เคยพูดและไม่เคยทำอะไรให้เรารู้เลยว่า เขาได้ MU บอสเงียบเชียบมากรู้วันพร้อมตอนบอสลงรูปทุกคนตาค้างไปหมดเลยเธอ ความจริง universe ที่ฉันรอคอยมาตั้งแต่เด็กๆพี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนก ในที่สุดฉันก็ได้มาสัมผัสที่โรงแรมแล้ว พอละเธอ มันไม่เหมือนที่เราคิดนะเธอมันไม่เหมือนที่เราคิดเธอต้องมาโรงแรมเองเอาจริงมันไม่เหมือนที่เราคิด เพียต้องพูด MUT ทำไมต้องพูด MUT หรอมันไม่เหมือนที่เราคิดนะ ตอนดูเราในแบบ 2018 ไม่ได้มาโรงแรมแต่ตามแต่คุยกับนิ้งทุกวันคุยกับนิ้งทุกวันแล้วก็ไปดูที่ Impact บัตร 50,000 ตอนนั้นไม่รู้ว่าต้องมาตามไงเขาไปเฝ้าตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกับนางงามนะเพราะนางงามก็แค่เดินผ่านที่ดุสิตธานี พี่ว่าใครถือ20นี้ พี่ว่าไม่ใช่ลาอูนพี่ว่าอาจจะเป็นคนไทยหนึ่งคนที่เราอาจจะไม่รู้จัก อาจจะเป็นคนไทยหนึ่งคน ที่มีศักยภาพในการบริหาร แต่คิดว่าไม่ใช่ลาอูนคิดว่าไม่ใช่ถ้าใช่ลาอูนจะไม่ฟาดหัวฟาดหางขนาดนี้ เพชรกับพี่ปุ๋ยเกิดวันเดียวกันแรงพี่ปุ๋ยรุ่นพี่ฉันจ้าตอนพี่ปุ๋ยประกวด18ฉันยังเด็กอยู่เลยจ้าเธอบอกฉันกับพี่ปุ๋ยรุ่นเดียวกันแรงไว้ป่ะ ฉันบอกเลยนะพิมพ์มาใหม่ แต่บอสจะเหนื่อยถ้าเป็นแบบนี้อีก 2-5 ปี เธอบอสเขาเหนื่อยมาเยอะและกว่าแกนจะประสบความสำเร็จ9 ปีเขาถูกด่าเวทีแกงถุงแกงถึง10 บาทนะพวกเพจทีดูถูกเขาจนเขาได้เป็นเจ้าของ มี MU จนเขาได้ทำ MUT จนแกรวยเข้าตลาดหุ้นแล้วเขาไม่ต้องรู้สึกอะไรแล้วก็ชีวิตเอาจริงบอสเขาเอาเงินเข้าตลาดเอาเงินจากตลาดหุ้นไปเป็นพันๆล้านเขาไม่ต้องรู้สึกอะไรแล้วเธอเขารวยกว่าเราเยอะนะ เธอไม่ต้องสงสารพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์รวยกว่าเราเยอะบ้านหลังใหญ่กว่าเราเยอะเราเนี่ย ยังซื้อไม่มีตังค์ซื้อน้ำพริกเลยเธอ จะสงสารเลยเขารวยเป็นแบบกี่พันล้านเธอพี่ณวัฒน์เขาไม่ได้รวย100 ล้านนะเขารวยหลายพันล้านนะเธอเขาขึ้นหลักพันล้านแล้วนะเธอตึกเขากี่ล้านตึกเขา250 ล้านนะเธอไม่ต้องสงสารเขาสงสารเราว่าพรุ่งนี้เราจะมีหมูปิ้งกินที่บ้านไหม เราจะได้กินหมูปิ้งกับน้ำเต้าหู้ปาตังโกไหมพอจบนะเรามีตังค์ซื้อบัตรหรือยังบัตรมีหลายรอบนะ ทำไมพี่คิดว่า แต่50พี่ก็ว่ามันมีโอกาสเป็นบอส มีโอกาสเป็นบอสเพราะว่าบอสเขาจะพูดอะไรก่อนไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในตลาดหุ้นเขาจะมาโปรโมทก่อนไม่ได้แต่ก็ไม่อยากคิดนะเธอเดี๋ยว20ก็รู้ละ เธอฉันไปภูเก็ตไม่ได้ว่าติดงานนะฉันอยากไปอ่ะฉันเสีย self มากเลยเรื่องภูเก็ตเนี้ยอ่ะคุยเรื่องบอสก่อนแป๊บนึง มีเทเลซ่า ไม่น่าใช่นะ เธอเอางี้สิเวทีนางงามอ่ะมีแต่แบบ มีแต่เตี้ยลงอ่ะมีแต่สารวันเตี้ยลงอ่ะมีแต่เงินน้อยลงอ่ะ แต่เวทีบอสมีแต่ได้ตังค์เพิ่มขึ้นอ่ะคนด่าว่าขายน้ำพริกขายน้ำพริก ถ้าฉันขายน้ำพริกแล้วฉันมีเงินไปซื้อ MU ฉันก็ขายนะเธอเธอขายไหม ถ้าเธอขายน้ำพริกแล้วเธอเป็นเจ้าของ MUT เธอขายไหม ขาย เธอขายไหม เธอเอาจริงนะฉันถาม PD ทุกคนแล้ว ว่าระหว่างมิสแกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สฉันถาม PD ทุกคนแล้วทุกคนตื่นเต้นมากที่ได้ทำมิสยูนิเวิร์สฉันถาม PD หลายคนฉันก็ว่าหลายคนทุกคนชอบแกรนด์มากกว่าจริงทุกคนบอกว่ามันม้วนกว่า มันม้วนกว่า ฉันพอมาทำแกนไปแล้วฉันรู้สึกว่า ยูนิเวิร์สมันล็อกสเปคมาแล้วว่าเธอมันต้องภาษาอังกฤษได้ส่วนสูงมันจะม้วนมากไม่ค่อยได้เอาจริง แกนม้วนอ่ะเธอแกนจะตีลังกาได้หมดเลยอ่ะ ขายแล้วก็ได้เธอที่รวยเพื่อนฉันขายน้ำพริกเหมือนกันใน บ้านฟ้าเดียวได้ต้องแบบปีละ50 ล้าน จริงอโยอ่ะอโยอ่ะอโยทัศวรรณอ่ะขายน้ำพริกเดียวได้ปีละ50 ล้านเธอไม่รวมตัวอื่น โอ้ยเอาเหอะตัวนี้มันต้อง50 ล้านได้วันละพันหมื่นก็ขายแล้วเธอเธอเนี่ย2 วันนี้หมดค่าโรงแรมไป13,000แล้วยังไม่รวมค่าบัตร ค่าโรงแรมค่าบัตรค่าขึ้นเรือตอนนี้หมดไป20,000แล้ว ขึ้นเรือซื้อ2 ใบ7,000โรงแรม13,000 20,000แล้วไม่รวมค่าข้าวเมื่อวานแม่ชีหลอกกินข้าวหัวละ1,800สองหัว 23,000แล้ว24,000แล้วเธอตอนเนี้ยเก็บตัว2 วันหมดไป24,000แล้ว ค่าตั๋ว
証明しろ。俺は呪術師だ。こいつは俺が払う。叩き潰す。
First blood.
叩き
Double kill.
勝った。